เอาไม่ใช่กล้องผม
เอาก็แก้วก็กล้องแก
เอา
กล้องใคร
กล้องพ่อ
เอาเหรอ
ฟาว ได้ไง
เอาปลั๊กมาเสียบตัว
เป่าสองคนเนาะ เป่าสองคน
ตัวบนควรเป่า
พูดไม่หนัก
ตายแน่อี
นี่ไง โอ้ rebound ได้อะ
โอ้ย
ลูกค้าซะงั้น
บ่เจ็บกับว่าท่านบ่เห็น
ไม่เห็นมองไม่เห็นแบบมองไม่เห็นหรอกยังลอยมากก็ไม่เห็น มันจะเห็นประมาณ
แก้มกันไม่ใส่สีจำที่เสืออยู่
มาแก้มาแก้
สอง
เปล่า
เป็นเจ๊นวลนะครับนำ
เอาลงไป
76 ต่อ 72นะครับฟาวล์
นาที
15นะครับ
ไม่ยอมเล่นเก็บชา
กลายเป็นคนละ
คอเดียวขอคอเดียวพอ
ต้อง save ฟาวล์ save เวลา
บอลแรก
น่าจะต้องช้า
ไปนะครับ
เทปเปล่าไม่ได้แล้ว อย่าให้พี่โจได้บอลแค่นั้น
ถ้าฟ้าได้ก็ฟ้าฟ้าไม่ได้
ลงไปสองบอลนะครับ
ทฤษฎีง่าย
ได้มานะครับ74ต่อ76นะครับห่างไป2คะแนน
เอาเอ้ย
ทำไมให้อย่างนั้นล่ะ
โยนขี้เลย
ป๊อปต้องเล่นแล้วแหละ
จับบอลทำไม
เอา
ใจเว้ย
2คะแนน
ถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งนะเทค
ไม่นำ
ไม่โพสใช่ไหมนี่
เคยเตือน
โพสไหม
จับ
โพสเหรอ
ที่
ลุมดิ
เอาพี่คิดว่าผมถ่ายไปทำไมดิ
ซ้อมไง
เร็วนะครับ โอ้ยังเก็บได้ม้วน
เอา หาย
ลง
ปล่อย
17
เอาไม่บล็อกคนอ่ะ
โอ้โห
น้องบล็อกคนไม่
เทวดาพน
หน้า
เป็น
ลง
ใส่เขา
เป็นเรื่องปกติครับบอล
เลยแทนนะครับ ลงยากลงเย็นจริงๆนะวันนี้
ไม่เล่น
ฟัก
สอบ
บอลยังกลับมาเข้าทางนะครับ17
ยิง สั้น เฮ้ย
จับลงคะแนนนะครับโอ้
ลูกมันจะเหมือนสั้นมากเลย
เป็นเราแล้วครับ
แต่พอดี
ปิโจนะปิโจนะ
3 คะแนนรัวๆนะครับป๊อปขึ้นบอล
ไม่เป็นไรครับโจขอไปก่อน ถ้าพี่แต้มเยอะดีเว้ยเกมนี้ถ้าพี่แจ็คมาเนี่ยหนัก
ไม่มานะครับ
เอาไม่เอาบอลแกดิ
เออ
วันนี้พี่แจ็คไม่มา
กลายเป็น 7ต่อ 78นะครับเจ๊นวลโบเบ้เบนะครับ
แจ็คมานี่แม่งปวด ไปเยอะดิ
อีสกิด
ชุดสีดำนะครับนำออสตานะครับชุดสีขาวแดงนะครับ
วิ่งอะไรของมันอ่ะ
เอา
ตอนนี้ห่างกัน3คะแนนนะครับ ครับ
ยิง
สั้น
ระเบิดแป้นไม่ลง
เดี๋ยวได้เสียดายเขามึงนี่
ต้นให้ก๊อฟช้านะครับ มานัด
ยัดในเลย
โอ้โหพี่นัทไม่ลงนะครับ
ยิงออกดิ
แต่กรรมการไม่เป่าครับให้ต่อนะครับโอ้ย
ดังเปล่า
โอ้ย
ซ้ายเลยเก็บได้นะพี่โต
เปิด
โอ้ เอา
ไปพี่ป๊อป
คุณไม่
ป๊อปก็ฉีกออกสิน้องเอิญ
โอ้ แล้วทีมนี้เขาเรียกว่าพลาดนะ ส่วนอีกฝั่งนึงครับทำยังไงก็ลงนะครับ
แม่ง ปัดแป๊บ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 
เอาต่อไปก็เจอทีมของปิงเลยเนี่ย
83-78นะครับ หนีออกไปเป็น5คะแนนนะครับ
เปล่าอีกแล้ว
ไม่ฟาวล์นะครับพี่นัท
ลงมาคนแล้วใส่ไปสาม
เบอร์ 15นะครับ
นี่มันคนเก็บฟาวเฉย
เฮ้ยแต่บล็อกแต่ว่าบล็อก
เอาแต่ว่าทำไมฟาวที่ฟาวครั้งเดียววะ
เบอร์ 15 ฟาวล์บุคคลครบนะครับครั้งที่5นะครับเบอร์15
พี่แซมพี่แซมเอาพี่แซม
ไอ้วะป๊อก
ตัวไปพักนะครับ
เฮ้ เราบุคคลครบอีกแล้ว
ทีมที่ชนะพี่ทีมชื่ออะไรนะ
แล้ว
ฮะ
2 ครั้งนะครับ
ทีมที่ชนะพี่ทีมชื่ออะไรนะ
ลงโทษ
ภูฟ้า
ครั้งที่1
พี่เลยบอกเออเดี๋ยวผมจะบอก
พี่นัทโอ้โหตั้งนะครับปกติแกเป็นมือปืนนะครับยิง
ป๊อปมันจะป๊อก
เซฟมากๆคือยังไงก็ปล่อยเลยลูกเสี่ยง
หาไม่ผ่านนะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ
พัดเนี่ยตัว
เก็บป้องแล้วบ่ อ้าวชิบหาย
พี่ป๊อกนี่ตัวเปลี่ยนเลยแหละถ้าพี่ป๊อก
ครั้งที่2ก็สั้นอีกนะครับ ตัวเก็บได้
โอ้ยก็จับไว้ก่อนสิ
กรรมการไม่เป่านะครับเล่นต่อนะครับเอาเป็นกรรมการนะครับ ดอนบอสโตผู้ช่วยเลยจังหวะนี้นะครับลงกันนะครับเบอร์ 11นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เล่นเบรกเบรกเบรก เบรกไว้ก่อน
ถ้าไม่ได้น้องเงินหนีแย่แน่เลย
ทำคนเดียวรัวๆนะ ทำคนเดียว
ตอนแรกเขาไม่ปล่อยเขาไม่เอา
โอ้โห
สวยเย่
มาลง ตอนแรกเขาไม่เอามาลง
นี่แม่งเล่นดีว่ะ
เฮ้ยมันยังเด็กอยู่มั้งพี่กลัวเล่นไม่ได้
ปกติมันรับบอลไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้ไม่มีแรงไอ้สัตว์ก็ต้องให้มันลง
วันนี้มันรับบอลเข้าตลอด
ไม่บอกไปสองแล้วพี่
เอา
ตอน
พี่นัทยิง
อะไรปล่อยเออ
โอ้ย
ลงไปนะครับ
นั่นแหละ
มาดี
80-85นะครับ เจนวลชุดสีดำนะครับนำออสตานะครับ
ระวังแปดวิ
ตอนพี่นัท
สกรีนให้พี่ป๊อปหน่อย
ตัวไหนเขาไม่มาอีกสองตัว ถ้าพี่อ้นมานี่หนักกว่านี้อีก
โอ้ยคือไปจุ่มกันอยู่อย่างนั้นล่ะ
เอ้า อย่าบอกนะ
11 ลอง
สั้นสั้น
โอ้จะยิงนะมึง
ลวน
ไปให้เบอร์เลยนะครับมือเปิด
เออไอ้แจ็ค
พี่นัท
เรียบร้อย
โตซอง เดี่ยวนะครับไม่ลงนะครับพี่โตยังเก็บได้พี่โต
สวย
หมุนยิง
ตอนผมเจอออสตา
82-85 นะครับ
ตายแตก
ยังไม่บุกนะครับบอลโดนเจ๊นวลออกนะครับ ขอเวลานอกนะครับทางเจ๊นวลบูบีเอนะครับ
เหลือกี่ครั้งอ่ะ เหลือไปครั้งหนึ่งนะฉุกเฉินไปฉุกเฉิน
ทำให้ตอนนี้เหลือนำ3คะแนนนะครับ
โอ้โห
ดูสีทุกคู่นะครับวันนี้นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างภูฟ้ารีสอร์ทนะครับ
เนี่ยเขาเรียกให้ไปพักแดด กูมานั่ง ดูแดด
พบกับทีม BKR Marketing นะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม3เกลอนะครับพบกับทีมกุ้ยขนมเปี๊ยะนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับรอบ8ทีมนะครับวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมดีต่อใจนะครับพบกับทีมมักคิสนะครับ ติดตามอ่านพรีวิวได้นะครับ
เมีย
มีทุกวันนะครับพรีวิวก่อนการแข่งนะครับ
ถูกเมียห้ามดื่มเหล้าสาบานความมีดแทงท้องตัวเองแล้วชวน <laughs> พี่แบงค์บอก
แฮนดี้แคปนี่ แฮนดี้แคปก็มี
ใจพี่เด็ดมาก
ติดตามได้ที่
ยืนอยู่ใต้แป้น
Facebook นะครับเสน่ห์เล่าพลเมืองนะครับ พรีวิวบอลแฮนดี้แคปนะครับ
ป้าปอบป้าปอบ
เป็นบอลของ เจนวล เบอร์11
มันสกรีนใครอ่ะ
12 เบอร์6 2คะแนน
เฮ้ย
ชัวร์จริงนะครับบอลเทสนะครับ เจนวลโบเทสดีนะครับ
ล้านตัด
โต
เสร็จเลยฟาว
สวยสวยบอลซ้ายซ้ายบอลซ้ายบอล
ฟาวเนี่ยต้องรีบฟาวจะไปฟาวตอนเนี่ย
เบอร์12นะครับ ฟาวนะครับ
ฟาวขาด
ใช้บอลนะครับ โจ้
เออ
โดนตีอีกแล้ว
ไม่ใช่ตีฟาวรัวๆแบบนี้
เบอร์ 12นะครับเจ้าเก่านะครับ2ครั้งซ้อนนะครับ
มันจะเสียไอ้นั่นน่ะฟาวทีมน่ะ แล้วเขาก็จะเล่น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 เลยที
ฟาวบุคคลครั้งที่3นะครับ โตพี่มนัสพี่โต
ว้า
หลอกขึ้นนะครับ
ดีนะไม่
ลงไปนะครับ
ฟาวอีก
เรียบร้อยเลยอ่ะ
14-87นะครับเจนวลนำนะครับเอาหักออกครับ
วอลเลย์บอลพี่
เคย
เป็นความเปิ้ลจิต
ดูคนเล่นวอลเลย์บอลไหม
เอาเป็นตัวนะครับ
มันข้ามเน็ตแล้วไง
ทีม เจนวลนะครับส่งน้องฟ้าลงไปนะครับ
ลูกไหลลูกไหลข้ามเน็ต
เอาแยกกัน
อ้าวดูนั่นดู
เรียบร้อย
เบรกดิ
ได้โอ้
โอ้ย
ให้ต้นขึ้น ลงไปนะครับ
ดีแล้วดีแล้วไม่ต้องฟาวหรอก
ไล่มานะครับ 86-87นะครับโอ้โหเหลือคะแนนเดียวนะครับ
เสียลูกโทษ ลงไม่ได้หนุ่มไม่สัตว์ไม่ใกล้กันเลย
เย็น
เฮ้ย
นั่นแหละเออ
โอ้ยยังแบบเส้นเลยครับ
โอ้
กรรมการก็มา2คะแนนนะครับ
สองไกล
แต่ยิงใส่ตายเลยครับยิงไม่ลงนะครับ
สามแต้มไม่เหรอ
สอง
โอ้ยตั้งไกล
มือปืนของทาง เจนวลโบเบนะครับ เอาได้ครับพี่มนัสยังซ่อมอยู่นะครับ
บล็อกคนนั่นละ
ตอบเลยช้า
พักดึงไป
ก็6
สอนกัน
ที่
กิน
เอาที่ตอบครับ
สกินให้พี่ป๊อปหน่อย
สกรีนให้พี่ป๊อป สกรีนให้หลุดหน่อย
ยิงมา ให้มันสกินให้มันติดเนี่ย เรียนไก่ซื่อๆ สี ยิง
เอาเอา
กันกัน
ไม่ลงนะครับ
เอา เอา
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
นะครับลงไปนะครับ
ตัว
แถวบ้านผมเนี่ยซอดป่องนะเมื่อกี้ไม่โดนอะไรนะ
โหลั่นเลย
อะไรนะ
สัตว์
เตะ
ซอดป่อง
แต่มันไปหน้าสามแต้ม
ไม่โดนเลยแล้วเมีย
มันคืออะไรวะซับ
รอดได้บ่เฮ้ย ลอดช่อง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 สิงคโปร์
เอาแต้มเสมอ
เฮีย
เขียนแต้มเสมอ
มันหลบจังหวะนั้นไม่น่าโดน
เสมอกันนะครับ89 ต่อ 89 นะครับ คู่แรกนะครับรอบ8ทีมนะครับคู่นี้นะครับ
ฟาวป๊อก
เอา ตอบ
ชุดสีดำนะครับ
Happy birthday
กรรมการขอ control นะครับลูกนี้นะครับต้นนะครับต้นกล้านะครับ
Day to you
ใคร
ออกมาเหรอ
อ้าว ก๊อปหรือเปล่า
พี่ก๊อฟพี่ต้น
เราเป็นคนครั้งที่4นะครับผมต้นนะครับ
พี่ต้นพี่ต้น
เอามาไปอีกแล้วมา
หมาหมาหมา
บอลนะครับ
ตบหัวมันดิ
ช่วงโฆษณาครับผม
บอสครับเอาเพื่อนออกไปนะครับบอส
ขั้นรายการนะ
แล้วมันเหยาะมากจ็อกกิ้งมาก
มายืนหนวดสูงนะไม่ต้องไปด้วยนะครับ
ดูตัวมันสิ ชิวชิบหาย เฮ้ยไม่ได้
แข่งขันกันต่ออ้าวตั้งนะครับลูกนี้
เน็ตไหม
โอ้
โอ้ย
ที่อ้าวหลุดมือเลย พยับ
เอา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 โอ้โห
เพราะไม่ทัน อ้าวแตะบอลได้
ถูกขิกนึกว่ามาม่าครับว้าย
อ้าวพี่โก้
มึงเอาหัวเล่นทำไม
เบอร์2นะครับน้องฟักนะครับ
รีบรีบจ่ายหน่อย
นุ่มกี้นี้มันเห็นเราดิหางตามัน
ธงแดงแล้วนะครับ
บักเตี้ยบักเตี้ย
กูว่าบอกฝากบ่เล่นกันดีแล้วเด้
มีโทษ2 ครั้งนะ
มึงบ่ลงเล่นก็ได้เด้อฝาก สงสาร จะเป็นได้เป็นคือเฮาเลยคือเวลามันเมื่อยแล้วมันเล่นมันเล่นบ่ได้เลยแหมแต่มันก็สิอยู่
ลูกต่อไปเราเชื่อว่า สนุกแน่นอนนะครับ
อีหลี
สีฟ้ารีสอร์ทนะครับพบกับทีม
ตอนเล่นกับเราเป็นอย่างนี้แหละ
BKR Marketing นะครับ
ลูกแรกยิงยัง
บอล 2ไม่ลงนะครับ
ไม่ลงทั้งสอง
อ้าว
เออนี่มันไม่ควรเล่นแล้ว
เก็บได้นะครับ
โอ้ยจ่ายยากมาก
อ้าวโดนพื้นที่นะครับคนเดียวสบายครับ92นะครับ
ค่ะค่ะ อยู่สนามบาสทำไมว่าไง
ขึ้นนำแล้วนะครับสามคะแนน ยี่ยังไง
ฮะไม่เอาหรอกไม่ต้องเอามา
จะกินจะเล่น
ใครก็ไม่ต้องเอามาเขาจะว่าให้
นี่ไอเบอร์ 6 เบอร์6 ข้าม
เอามา
โอ้ย
ไม่ได้แล้ว
จ่ายยากมาก
นะครับฟาวมาแล้ว
เออเอามาโลดทั้งนั้นอ่ะ
โดนตัด
พี่ลง
เปลี่ยนเหรอ
โจ โจ
เอาแล้วพี่เขาไม่เอาเหรอเขาให้เอาทิ้งเลย
เสียข้ามแน่เลย
ต้น
เหรอ
ข้ามแน่เลย
เออก็เอามาโลดใส่ถุงเก็บหักแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้
จริง เสร็จ
อ้าวจะลงอยู่แล้วยังตกอีกอ้าวฟาวจนได้นะครับ
เขาให้เปลี่ยนเหรอ
ฟาวเบอร์11นะครับ
เสียสองเทิร์นนั่นแหละ
ขอเวลานอกนะครับสำหรับทีม เจนวนโบเฟ่นะครับ
อ๋อทำไมไม่รอบอลลงก่อน
เครื่องเบนซินนะครับโอ้ทำ
ข้าวค่อยไปกิน เขากินตั้งแต่
ทีมอย่างแรกนะครับออกนำนะครับตอนนี้นะครับผู้เท่านะครับผู้เท่าแล้วนะครับ
เลิกแล้วเหรอ
ขึ้นแซงนะครับ92 ต่อ 89นะครับ
โอ้ย
จะบอกฟ้าเก็บอะบอกซื้อ
ขอดูดีๆเหอะ 3 ทุ่มไปเราจะให้กลับไปกลับ
แต้มเออ
เสียดายนะครับทีมไม่มีสูงต่ำนะครับโอ้โห
มาทำไมเรา เดี๋ยวก็ 3 ทุ่มแล้วอีก
ไม่มีสูงต่ำนะครับกดสูงนี่หายห่วงนะครับเย็นเจี๊ยบไปแล้วนะครับ
กี่ชั่วโมงเองแป๊บเดียว ทุ่มครึ่งแล้วทุ่ม21แล้ว
สกอร์สูงนะแม่
โอ๊ย แค่นี้แหละ
3 นาที 31 วินาทีนะครับใน period ที่ 4 นะครับ period สุดท้ายนะครับ
เพื่อนมึงนี่ไม่โดนด่ายังบ่แล้วเนาะ
เฮ้ยธรรมดาเลย
แต่ว่าใน
ออสตานะครับพลิกกลับมานำนะครับ
เฟซที่ดีนี่ออสตาต่อ10 กว่าแต้ม
เจนวลโบเบเอนะครับ 92-89 นะครับ
4 แต้มต่อหลาย
ทำไมเล่นยากจัง
ออสตาได้โยนโทษ2 ครั้งนะครับ
ต่อเป็นล่างเนาะ ต่อ10กว่าแต้มนะ
มือปืนของเรานะครับพี่โตนั่นเองครับ
กินเต็มเลยนี่กินเต็มกินเต็ม แล้วมันตรงมา
บอลแรกเอาไว้แล้วพี่โต
ไม่ไหวแล้ว
บอลที่2โอ้เก็บลงมาได้2ลูกนะครับ
ก็ได้
พ
นี่ก็ได้
ี่โตแม่นจริง
ขึ้นไปเลยครับ
นะ พี่มานั่งไหนคะ
รับบอลไม่อยู่นะ
ก็หนักใจนะครับเจ๊นวลฟาวเยอะนะครับ
เติมทู่ไหมเฮ้ย
ฟาวแต่ละทีก็โดนโทษ
เล่น
2 ครั้งตลอดนะครับเอาสั้นนะครับซัดหยอดลูกนี้
สวย
ลงได้
เอายิง
ที่
ยิง
ทาเวลลิ่งนะครับ
เร็วเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
94-89นะครับออสตานำอยู่5 คะแนน พี่โตเล่นเร็วนะครับพี่โตขึ้นไม่ลงก็ไม่ฟาวนะครับ เก็บลูกโทษไปเรื่อยๆนะครับเบอร์ 10นะครับ
เปลี่ยนตัวแล้วพี่ป๊อป
เนวลโบเบนะ เอาเป็นตัวครับเอาเอ็กซ์ตร้าดาดิตลงไปนะครับฟาวบุคคลครั้งที่4 นะครับเบอร์ 10
หัวร้อนต้องออกมาพักก่อน
จังหวะยิงก็บ่ยิงเด้
ลงแบบสูงๆนะครับแต่ก็ได้คะแนนนะครับ บอลที่2ตีโป๊ะครับเรียบร้อย เจนวัน
เอาหน่อยเอาหน่อยทันอยู่
ปักให้อี
นั่น
ลงทุบไปไม่ลงอ้าวโตเก็บได้
จังหวะไม่ควรยิงน่ะ
ฝากมาที่ป๊อป ป๊อปให้ต้น ธีรนัท
เรียบร้อยเลย
โต หลอก ต้น3 คะแนนนะครับมาแล้วนะครับต้นนะครับ
ไม่กดดันแล้วไง
ลากใส่เลย
จะเป็นคู่แรกที่แต้มทะลุร้อยนะครับวันนี้ ซัด
ลงชนะมันยังยิงพวกเขาเลย
ไม่ลง เบอร์ 10นะครับโจอี้ เรียบร้อยนะครับฟาวบุคคลครบนะครับอี้นะครับ
ไม่มันอารมณ์เสียหมดแล้วไง
ตอนนี้ผู้เฒ่าเริ่มมีแรงนะครับแต่เด็กน้อยเริ่มหมดนะครับ
โอ้บ่น่าเลยวะ
ใจอ่อนแล้วคู่นี้มีลุ้นเล็กๆนะครับ โต หนักเรียบร้อย
อ้น
ใจเย็นพี่
โจ ให้น้องเบอร์2 100นะครับต่อไป19นะครับโอ้โหแต้มทะลุร้อยนะครับ ฮึบ
เออ
ลงนะครับโอ้โหตรงนี้ทำยังไงก็ดีไปหมดนะครับทีนี้
ร้อยแล้วเนาะ
แต่ตอนนี้ตามนะครับตามอยู่9คะแนน ต้น พี่นัท โจ โจไม่ส่งให้ต้นติดใจแล้วยิงลงโอ้โหลูกนี้ไม่ลงแล้วครับ
ต้องบอกนี่แล้วล่ะ
ต่อบอลหน่อย
เจ๊อ้วนอ้าว ออกแล้วครับลูกนี้
บล็อกสามเนาะ
น้องคือฟิตเหรอวะ
1 นาที 40 วินาที
อุ้ย
พี่อินนะครับหนักๆนะครับขึ้นไม่ถึงพี่โตยังมาช่วยได้ครับแก้ไข พี่มานับ ต้น
วัดสาม
พี่โต ทุกแป้นไม่ลงพี่โตเก็บได้
เฮ้ย